สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ FC baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แยกปทุมวัน MBK Center นะครับ วันที่ 14 เมษายน 2568 นะครับ ณ ขณะนี้เวลาประมาณนะครับ 12 นาฬิกากับ 30 นาทีนะครับ นักท่องเที่ยวมาเต็มที่นี่นะครับ วันสงกรานต์ วันปีใหม่ไทย เฮาไปเบิ่งนำกันนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ พี่ๆ เบิ่ง เป็นที่ยอดฮิตของชาวต่างชาตินะครับ มาวันสงกรานต์ก็จะมาที่นี่นะครับ สาวฝรั่ง สาวเกาหลีนะครับ สาวจีน สาวอาหมวยนะครับ ก็จะมาถ่ายรูปกับกรุงเทพ One Bangkok นะครับ เพราะว่าเพิ่นมาเที่ยวเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก่อนจะไปเล่นน้ำที่เซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าสีลมนะครับ ก็จะมาเช็คอินตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่านะครับที่นี่นะครับ ถ้ามาเที่ยวเมืองไทย มาเที่ยวกรุงเทพนะครับ ถ้ามาไม่ถึงที่นี่แสดงว่ายังมาไม่ถึงนะครับ เห็นบ่ เพิ่นจะมาถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยนะครับ ชื่นชอบหลายสัญชาตินะครับ มาเห็นสิ่งนี้ ติดใจนะครับ โอ้ย หลายสัญชาติจริงๆ นะครับ ตะลึงนะครับพี่ๆ ขนาดแดดขนาดนี้นะครับ ยังมาแบบไม่สนใจแดดนะครับ หลั่งไหลมาทุกสารทิศเลย ป๊าดเด้อ ล่าสุด MBK เมืองไทยกลายเป็นแบบนี้นะครับ กลางวันห้างแทบแตก ตอนนี้นะครับ บ่าวกิแหล่งก็จะไปพาพี่ๆ นะครับ ไปถ่ายสงกรานต์ที่สยามสแควร์ครับ ก็มีพี่ๆ FC นะครับ อยากชมที่นั่นนะครับ แต่ว่ามาเห็นนักท่องเที่ยวเยอะตรงนี้ก็อยากอัปเดตให้พี่ๆ ได้รับชมก่อนนะครับ ขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ ที่รักประเทศไทย หลั่งไหลมาเที่ยวสงกรานต์ หลั่งไหลมาเที่ยวสงกรานต์เยอะมากครับ รถไฟวิ่งผ่าน ถ่ายรูปกันแซวๆ นะครับ สาวฝรั่งก็มาเยอะ สุดจริงๆ สุดจริงๆ นะครับ สุดยอด คนเต็มที่นี่ เต็มที่นี่เลย ป๊าดเด้อ สงกรานต์นี่จะขนาดไหนนะครับ ที่ตอนเย็นนี่จะขนาดไหนนะครับ ขนาดกลางวันยังคงหลั่งไหลออกมา แต่ในห้าง ในห้างก็เยอะนะครับ ที่นี่สวยงามสะอาดงามตานะครับ ทำได้แบบสวยมากๆ โอ้ แยก MBK ไม่แผ่วนะครับ แต่กิจกรรมตรงนี้นะครับ เพิ่นน่าจะมีข้างหลังนั่นนะครับ กิจกรรมสงกรานต์ เห็นบ่ หลั่งออกมาเที่ยวประเทศไทยหลายคน หลายคนมากๆ โอ้ สุดอลังการนะครับ ต่างชาติเขาชอบถ่ายรูปยกใหญ่นะครับ สุดยอด นี่ครับ สาวจีนนะครับ มาเห็นประเทศไทย ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปเลย ตรงนี้ยังเป็นอุโมงค์แบบสวยงามนะครับ สวยงามจริงๆ นะครับ บางคนก็เริ่มแล้วนะครับ ที่จะไปเที่ยวสงกรานต์สยามสแควร์ ทางนั้นนักท่องเที่ยวหลายหลาย หลายอีหลี หลายอีหลี นะครับ ชาวต่างชาติเริ่มไปแล้วนะครับ สยามสแควร์จะมีสงกรานต์ที่นั่น ที่นี่นะครับ สะอาดงามตานะครับ มีเจ้าหน้าที่มาดูแลขยะนะครับ ฝรั่งก็มาหลาย ฝรั่งก็มาหลายนะครับ เจ้าหน้าที่มาเต็มสกายวอล์กนะครับ เห็นบ่นะครับ พี่ๆ คนไทยเตรียมความพร้อมมากๆ นะครับ วันสงกรานต์ไทยจะคึกคักอลังการ อลังการจริงๆ นะครับ อลังการสุดๆ นะครับ จีนเกาหลีถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปเลยนะครับ ที่ MBK ป๊าด ชื่นชอบนะครับ เตรียมไปเล่นสงกรานต์ ถ่ายรูปกันยกใหญ่เลย ประเทศไทยเท่านั้นที่ให้ความสุขแบบนี้นะครับ ครับพี่ๆ แต่ไม่เชื่อสายตานะครับ ทุกคนชอบมาก ถ่ายรูปกันแซวแซวมาแบบไม่สนใจแดดนะครับ วันสงกรานต์ไทยกลายเป็นแบบนี้ เห็นรถไฟมายิ่งถ่ายกันใหญ่นะครับ เพราะว่ามันสวย สวยมาก เต็มเลย เต็มเลย หลั่งไหลออกมาจากห้างสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ ทางนั้น สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ บ่าวกิแหล่งก็พาพี่ๆ นะครับ มาอัปเดตให้รับชมส่ำนี้นะครับ เห็นได้นะครับ ที่นี่ไม่แผ่วนะครับ วันสงกรานต์คนก็มาเยอะนะครับ เพราะเขารักประเทศไทยนะครับ เบิ่งพูดจาภาษาต่างชาตินะครับ สาวจีน สาวญี่ปุ่นตะลึง รถไฟฟ้าประเทศไทยนะครับ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ตรงนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไป สำคัญนะครับ พี่ๆ สามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับ สนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ